ฮัลโหลทุกคน วันนี้อยู่กับช่อง Crazy Girl เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราก็มา Review ของเล่นอีกแล้ว อันนี้นะคะเป็นห้องตุ๊กตาจาก Pop Mart Pop Mart แหละอะออกเสียงผิดก็อย่าว่ากันเด้อ อันนี้เป็นห้อง อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นร้านขายกาแฟ เป็นคาเฟ่นะคะ คาเฟ่ นี่มันก็จะมีเยอะมากเลย เราอยากได้ทุกอันเลย แต่ว่าเงินในกระเป๋าไม่ค่อยเข้าใจเราเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือแบบครบเซตของมัน เขาบอกว่าคนที่เล่นเนี่ยต้องอายุสิบห้าขึ้นไป สามสิบละเกินเล่นได้ มาพูดทำทำเพลง แกะกันดีกว่าจ้า อืมนะคะ นี่นะคะ ก็จะเหมือนเหมือนเดิมเด้อ มาเปิดดูกัน
ของที่ได้มาก็จะมีอันนี้เป็นกาวสองหน้านะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแบบเหมือนกับไฟอะเป็นคู่มือไฟแต่ไหนไฟน่าจะอยู่ข้างในกล่อง เดี๋ยวลองแป๊บนึงแล้วก็อันนี้เป็นวอลเปเปอร์บ้านนะคะ สวยงามนะคะ แล้วก็นี่มีสติกเกอร์ อุ้ยน่ารักที่ติดสติกเกอร์มา แล้วมีแผง ที่ได้มานะคะ อันนี้ฝาแก้วนี่นี่มีไฟของเขานะคะ มันจะเปิดได้ อ้าวโหเหลืองค่ะเรียบร้อยค่ะ แล้วก็นี่
นี่นะคะ ต่อไปเราก็จะมาประกอบห้องกัน นี่ก็คือห้องใช่ไหม เราก็จะมีของที่เราเตรียมไว้ต่างๆนะคะ มาเรามาเริ่มจากอันพวกนี้กันเลย เอ้า เราแปะผิดข้าง แกะก่อน มันยัง มันยังไม่เลิกพยายาม น่ะ เออ ก็ได้อยู่แหละ มันก็ต้องยอมรับอะนะ เซอร์เอง อ่ะ นี่นะคะ แปะมันลงไป อืม ทำไมมัน อืม อึบไหม อืม
อันนี้ สี่อัน นะคะ ว่าทำไมจะลำบากขนาดนี้ นี่อ่ะมา หมดแล้วนะการเปาะแปะนี่ของเราจัดบ้านเลยค่ะ เอาปิดข้าง มาถึงเราแปะสติ๊กเกอร์ปิดข้างอีกเอาช่างมันเถอะอันนั้นนะนี่เด้อ ก็ถูกแล้วนี่อืม นะคะต่อไปก็ ไม่ได้มันต้องเตี้ยกว่านี้อ่ะ อืม โต๊ะนะโต๊ะวางนะคะอ๋อยัง นี่แล้วก็นี้ก่อน โอ้ยมือคอยก็ย้ายใหญ่ มีแหนบไหมตะกงตะเกียบอะไร โถถัง คิดว่ามันตรงกันแล้วกันนะคะทุกคน อืม อืม เออจริงๆเราเปิดไฟได้นี่นา น่าจะแบตหมดค่ะ เสร็จปุ๊บเราก็ตกแต่งต่อนะคะนี่น้องบองของเรา แล้วก็ นี่ ก็จะได้เสร็จแล้วนะคะ
และนี่ก็คือสิ่งที่เราได้มา แก้วที่พยายามเรียงแล้วนะคะ นี่นะคะ แล้วเสือก็ขออนุญาตนะคะในท่าน แล้วก็ ต้องอย่างนี้ นี่นะคะ ซึ่ง เป็นบ้านจาก Pop Mart นะ ราคานะคะ ราคาอย่าถามค่ะ จำไม่ได้แล้ว ซื้อมานานแล้วตั้งแต่มันออกนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมีน้อง น้องนม หนึ่งคน ทะดา มาเป็นนางแบบให้เรานะคะ นี่เลย น่ารักไปไหน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด กดคอมเมนต์ให้แก้มด้วยนะคะ เออ อะไรที่มันไม่ดีก็คอมเมนต์ได้ค่ะ จะพยายามปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งการทำอันเนี้ยไม่เคยได้มุมที่มันดีสักทีหนึ่งเลยค่ะ อืม ลาไปด้วยน้องนม